สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ ผมก็ไม่ได้มา ทำคอนเทนต์นานนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยว เขาค้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้วกันไปพักผ่อนสักหนึ่งวันนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมเดินทางก่อนเลย บ๊ายบาย
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เราก็แวะพักรถสักแป๊บหนึ่งพักรถใกล้ๆไปรษณีย์เขาค้อนะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็จะเดินทางไป ที่พักแล้วก็ค่อยออกมา ที่วัดผาซ่อนแก้วตอนเย็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมากครับ เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับเดินทางมาถึงที่พักแล้ว ที่พักเราชื่อว่า มองผารีสอร์ทนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิมองผาคาเฟ่ นี่ บรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนจะมีฝนตกนะครับ เดี๋ยวเราไป เช็คอินแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้วไปหาของกินนะครับ ตอนนี้นะครับไปเช็คอินเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมในเต็นท์นะครับ ว่าสวยขนาดไหน ฝนมาแล้วครับตอนนี้ อากาศดีนะครับ แดดกำลังดีเลย ผิวกำลังใส เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเรามาดูห้องน้ำก่อน <laughs> โอเค เดี๋ยวห้องน้ำนะครับ จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชมในเต็นท์กันต่อ ว่ามีอะไรมั่ง มาดูนะครับ ฉีดฆ่าเชื้อแล้วด้วย มีแอร์ด้วยนะครับ นี่ บรรยากาศดีมากครับ ใครอ้วนๆนี่ก็ถือว่าอบผิวได้เลยนะครับ ตอนนี้ อากาศร้อนดี โอเค โอ้ เย็นแล้ว เดี๋ยวเรา จะไปเที่ยววัดผาซ่อนแก้วแล้ว เดี๋ยวเราปิดโดมก่อนนะครับ ดูบรรยากาศโดยรวมเลยครับ คุณแจน สีเดียวกัน ตอนนี้นะครับเราได้นั่งรถกระบะนะครับ ไป วัดผาซ่อนแก้วนะครับ เพราะว่าเราเอารถอีก2คันจอดไว้ที่พักนะครับ จะได้ประหยัดน้ำมันหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านขนมจีนนะครับ เรามาแวะกินขนมจีนก่อน แล้วก็ค่อยเข้าวัดนะครับ สมาชิก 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 นี่เลย เดี๋ยวขอสั่งกับข้าวก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ได้รับประทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเที่ยววัดผาซ่อนแก้วนะครับ ไปเลย
เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิดได้ ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้บ่อยครั้ง และจุดบริการที่จัดไว้ ควรเว้นระยะห่าง
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเที่ยวที่วัดนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเป็นตากล้อง จะขอถ่ายรูปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเก็บบรรยากาศให้ชมนะครับ
ป้องกันตัวท่านเอง ควรแต่งกายสุภาพ
ตรงนี้สวย ตรงนี้สวย เห็นไหม เห็นไหม
เข้าสักการะ
ตอนนี้นะครับหมอกได้ไหลมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหมอก เนี่ยครับกำลังเก็บบรรยากาศอยู่นะครับ เห็นหมอกไหลมาเต็มเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ สุดยอด แต่ไม่รู้ว่าที่พักเราจะมีไหมนะครับ ตอนนี้นี่ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ได้เก็บบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่พักกัน แล้วตอนเย็นก็จะ มีหมูกระทะ กิน หนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่พักนะครับ นี่ให้ชมหมอกคร่าวๆก่อน นี่ ตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ที่มองผาคาเฟ่ครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปหมียักษ์นะครับ
ไปไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลากินหมูกระทะแล้วนะครับ ยามเย็น ที่สดใส
ไม่
ตัวเอง
เออเก่งมันไม่หมดแล้ว
ตายก็ไม่คีบ
นะครับบรรยากาศยามเย็นแน่ๆยักษ์เขาค้อนี่
ไม่หมดแล้วนะ
ดูบรรยากาศครับ ยามเย็นนะครับ นี่ปาร์ตี้หมูกระทะ โอเค ขอกินหมูกระทะก่อนนะครับ
ข้างบน
ตอนนี้นะครับก็กินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว น้ำแม่งโคตรหนาวเลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวนอนแล้วครับ แต่เวลาก็ยังไม่ดึก แต่คือว่ามันหนาว ก็เลยอยากจะนอนนะครับ ช่วงนี้ก็สถานการณ์นะครับโควิดก็ ไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกตอนไหนนะครับ มีเวลาก็ ชอบเที่ยวก็ต้องจัดกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้ที่ผมไม่ได้อัพคลิปก็เพราะโควิดเนี่ยครับทำให้เราไม่ได้อัพคลิปนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30แล้วนะครับ ตรงนี้ไม่มีหมอกนะครับที่เราพัก เดี๋ยวเราจะพาไปชมหมอกกันตรงที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับ โอเคครับ ไปกันเลย นี่กำลังขับรถมาตรงวัดผาซ่อนแก้วครับ ตรงวัดผาซ่อนแก้วเหมือนจะไม่มีหมอกเหมือนกันครับ แต่มองไกลๆนะครับ จะมีหมอกอยู่นะครับ ไปเลยมองไกลๆดู ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหมอกหรือเปล่า น่าจะเห็นดวงอาทิตย์สักก่อน ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ตรงวัดผาซ่อนแก้วนะครับ แต่เราอยู่ข้างหลังพระองค์ใหญ่นะครับ เพราะว่าเราคิดว่าหมอกตรงที่วัดน่าจะไม่มีนะครับ แต่จะมีไกลๆตรงนู้นนะครับ ไกลๆถือว่าพลาดนิดหน่อยนะครับทริปนี้ เพราะว่าหมอกไม่มาหาเรานะครับ สงสัยหมอกเลี้ยงไม่เชื่องครับ เรียกไม่มาเลย ระวังนกยูง โอเคนะครับ ก็คือว่าวันนี้หมอกไม่ขึ้นมาตรงพระนะครับ แต่จะขึ้นอยู่ไกลๆนะครับ โอเค ยังไงผมก็ฝากทริปนี้ เอ้ย คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปไหนต่อก็ขอติดตามช่อง JMTMS Group ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดหัวใจด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ